สวัสดี FC ที่เข้ามารับชมนะครับ มาดูการแข่งขันชิงแชมป์โลกประเภทชายเดี่ยวรอบชิงชนะเลิศนะครับ
Warm up is over.
เป็นการพบกันระหว่างทีมชาติโรมาเนียพบทีมชาติ
Romania
โปแลนด์นะครับ วันนี้โรมาเนียมาในชุดสีเขียวอ่อนนะครับ เป็นทางด้านของอโปกิยอกิเรกนะครับ ส่วนชุดสีแดงนะครับเป็นทางด้านของโรมาเนียนะครับ เป็นอาเรียนดักชัตนะครับ
Point Romania.
การแข่งขันตอนนี้นะครับ เป็นฝั่งทางด้านของ โปแลนด์นะครับ ได้ โรมาเนียนะครับขออภัยนะครับ โรมาเนียได้ออกเกมเสิร์ฟก่อนนะครับ โดยกียอกิเรกนะครับ ดักสาโอ้โหลูกนี้นะครับ half volley เต็มข้อนะครับ ได้แต้มตามตีเสมอนะครับ หลังจากทางด้านของโรมาเนียนี่ขึ้นนำไปก่อนนะครับ แต้มกลับมาเท่ากันอยู่ที่1-1นะครับ เป็นเกมเสิร์ฟของฝั่งโรมาเนียนะครับอโปกิโยกิริกนะครับ เสิร์ฟมาปูทีเด็ดที่เกมเสิร์ฟนะครับ ดักชากยังได้อยู่นะครับ half volley ไป โอ้ได้แต้มนะครับ ขึ้นนำเป็น2-1สำหรับทางด้านของโรมาเนียนะครับ โรมาเนียนี่ก็เป็นมือวางอันดับหนึ่งนะครับ โค่นทางด้านของอาท่าเรือมาได้นะครับ เข้าทะลุสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับสำหรับอาโปกิยอกิเรกนะครับ เบอร์หนึ่งในรายการนี้เลยนะครับ ขึ้นนำ2-1นะครับสำหรับโรมาเนีย เสิร์ฟลูกแรกโดนเนตนะครับ เสิร์ฟใหม่ในครั้งที่2นะครับ รอบชิงชนะเลิศประเภทชายเดี่ยวนะครับ เสิร์ฟครั้งที่2ของฝั่งโรมาเนียนะครับ เสิร์ฟมาโปแลนด์ไหลเข้าไปหยอดนะครับ กิยอกิเรกไหลเข้ามาลูกนี้ทุบ รัดชาร์กนะครับยังได้อยู่โอ้ยเป็นแต้มนะครับ โรมาเนียขยับขึ้นนำเป็น3-1นะครับ
For the team in yellow is 3-1, change of service. Poland in red, serving 1-3.
เป็นเกมเสิร์ฟของฝั่งทางโปแลนด์นะครับ เอเรียนรัดชาร์กนะครับ4แต้มนี้จะเปลี่ยนเกมเสิร์ฟครั้งหนึ่งนะครับโปแลนด์ได้เสิร์ฟไปสวยงามนะครับ ทางด้านของโรมาเนียไหลมาตีหัวไม่ข้ามนะครับ เป็นแต้มของฝั่งโปแลนด์ไล่มาเป็น2-3นะครับ โปแลนด์ได้ส่งลูกนะครับ2-3นะครับ เอเรียนดัชชาร์ก เสิร์ฟดีนะครับเสิร์ฟ ace นะครับตามตีเสมอได้สำเร็จสำหรับทางด้านของโปแลนด์นะครับ กลับมาเท่ากันเป็น3-3นะครับ แข่งขัน2ใน3เซตนะครับ ใครชนะ2เซตไปก่อนก็เข้า เป็นแชมป์นะครับ ตอนนี้สกอร์ยังอยู่ที่3-3นะครับเสิร์ฟไปทางด้านของ อาโปกิโยกิเร็กนะครับมงข้ามมา เอเรียนดัชชาร์กนะครับวอลเล่มายังได้นะครับ พักอกข้ามลูกนี้หลุดกรอบนะครับเป็นฝั่งทางด้านของโปแลนด์นี่พลิกขึ้นนำนะครับ4-3นะครับ
4-3, Poland. Serving Lucia.
โปแลนด์ได้ส่งลูกนะครับ เอเรียนดัชชาร์กนะครับ เสิร์ฟดีนะครับ ลูกนี้โอ้โหยอดดีนะครับสำหรับทางด้านของอาโปกิโยกิเรกนะครับตามตีเสมอเรียบร้อยเป็น4เท่านะครับ
Point Romania. 4-4, change of service. Remember, the winner
แต้มเสมอกันอยู่ที่4-4เป็นเกมเสิร์ฟของฝั่งโรมาเนียนะครับ เสิร์ฟมาทางด้านของเอเรียนดัชชาร์กวอลเล่มาเป็นแต้มนะครับ พลิกขึ้นนำเป็น5-4สำหรับทางด้านของโปแลนด์นะครับ ทางด้านของโรมาเนียนี่เขาก็มีทีเด็ดที่ลูกเกมเสิร์ฟดีนะครับ กิโยกิเรกนะครับ4-5โรมาเนียได้เสิร์ฟนะครับ เอเรียนดัชชาร์กนะครับตีหัวออกนะครับเป็นแต้มของโรมาเนียตามตีเสมออีกครั้งหนึ่งนะครับ
Very close match.
5-5นะครับ
First set.
เกมเสิร์ฟของโรมาเนียนะครับกิโยกิเรกจังหวะนี้โดนเนต เสิร์ฟใหม่ในครั้งที่2นะครับ เป็นนักเตะที่เสิร์ฟคมอีกคนหนึ่งนะครับเสิร์ฟนี้ ลูกมันจะฉลับลงพื้นนี่นะครับทางด้านของเอเรียนดัชชักทุบไปนะครับ กิโยกิเรก มาลูกนี้ออกนอกกรอบนะครับ เป็นฝั่งทางด้านของโปแลนด์ได้แต้มนะครับ
Poland is saying, okay, we take the edge ball.
สรุปแล้วโดนขอบนะครับเล่นใหม่นะครับไม่นับแต้มนะครับ สกอร์ยังอยู่ที่5-5นะครับกิโยกิเรกเสิร์ฟมาทางด้านของเอเรียนรัชชักเตะยอด เอาละฮะ half volley หน้าเน็ต ยังได้นะครับนะฮะเหนียวแน่นนะครับสำหรับโปแลนด์นะครับ อีกครั้งหนึ่งตีหัวจ่อๆเรียบร้อยนะครับเป็นแต้มนะครับ จังหวะการมงลูกนี้นี่ถือว่า น้ำหนักแรงทีเดียวนะครับ พลิกขึ้นนำเป็น6-5สำหรับโรมาเนียนะครับ
6-5 Romania.
เกมแรกนี่ถือว่าสูสีนะครับ สกอร์อยู่ในกลางเกมเกมอยู่ที่ 12 แต้มนะครับ ฝั่งทางโรมาเนียนำอยู่ 6-5 นะครับ เป็นเกมเสิร์ฟของกิโยกิเรกจากโรมาเนียนะครับ เสิร์ฟมาดีนะครับ ทางด้านของดักชาร์กเก็บไม่ข้ามนะครับ เป็นแต้มของฝั่งทางโรมาเนียขยับขึ้นนำเป็น 7-5 แล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นฝั่งทางโปแลนด์ได้เสิร์ฟบ้างนะครับ เอเดียนรัชชาร์กนะครับ ตามหลังอยู่2แต้มนะครับ 5-7 เสิร์ฟลูกนี้ลงนะครับ ขยับไล่มาเป็น 6-7 แต้มเดียวทันนะครับ เอาละฮะเกมเสิร์ฟของฝั่งทางโปแลนด์ก็มีเหมือนกันนะครับ แต้มเดียวทันนะครับ 6-7 เอเรียนดัชชาร์กเสิร์ฟดีได้อีกหนึ่งแต้มโบนะครับ เสิร์ฟได้2ครั้งรวดเลยนะครับ หมดสิทธิ์ในเกมรับฝั่งทางโรมาเนียนะครับ เสิร์ฟคมจริงๆนะครับ เอเรียนรัชชาร์กนะครับ กลับมาเท่ากันอยู่ที่ 7-7 นะครับ เอเรียนรัชชาร์กเสิร์ฟไปวูได้อีกหนึ่งแต้มนะครับพลิกขึ้นนำแล้วนะครับ เป็น 8-7 สำหรับทางด้านของเอเรียนรัชชาร์กนะครับ เกมเสิร์ฟนี้ได้3แต้มรวดเลยนะครับ
I love Poland. I love Romania too.
เสิร์ฟครั้งสุดท้ายของฝั่งทางโปแลนด์นะครับ นำอยู่ 8-7 นะครับ ลูกแรกหลุดกรอบนะครับ เสิร์ฟแก้ตัวในครั้งที่2นะครับ
Second serve.
วัดกันที่เกมเสิร์ฟแล้วนะครับ ต่างฝ่ายต่างมีทีเด็ดที่ลูกเสิร์ฟนะครับ ลูกนี้หลุดกรอบเป็นแต้มของฝั่งทางโรมาเนียตามตีเสมอนะครับ เสิร์ฟเสีย2ครั้งเสียแต้มเลยนะครับ กลับมาเท่ากันอยู่ที่ 8-8 นะครับ เปลี่ยนเป็นฝั่งทางโรมาเนียได้เสิร์ฟบ้างนะครับ เอาละฮะเกมเสิร์ฟของกิโยกิเล็ก มีเป๋นะฮะทางด้านของดัชชาร์กแกได้ นาเนตจอฮาบอลเล่ไปยังอยู่นะครับ เอเรียนดัชชาร์ก แก้มาได้นะครับ กิโยกิเล็ก ตีหัวนะฮะเหนียวนะครับทางด้านของโปแลนด์ โอ้ลูกนี้ทำไม่ข้ามนะครับเป็นแต้มของฝั่งทางโรมาเนียพลิกขึ้นนำเป็น 9-8 นะครับ
9-8 in this very, very, very close first set. Well, Men's singles final.
โรมาเนียได้ส่งลูกนะครับ9-8 โอ้เสิร์ฟดีนะครับเสิร์ฟ ace นะครับ ขึ้นนำเป็น10-8สำหรับทางด้านของกิโยกิเรกนะครับ นี่นะฮะทีเด็ดอาวุธเกมเสิร์ฟของเขานะครับ ความห่าง2แต้มแล้วนะครับ
Ready?
แต้ม10-8นะครับ กิโยกิเรก เสิร์ฟลูกนี้ออกนะครับ เสิร์ฟแก้ตัวในครั้งที่2นะครับ เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับเป็นแต้มของฝั่งทางโปแลนด์ขยับไล่มานะครับ9-10แต้มเดียวทันนะครับ วัดกันที่ลูกเสิร์ฟแล้วนะครับ10-9เกมเสิร์ฟของอาโปกิโยกิเรกนะครับ เสิร์ฟดีลูกนี้ต้องแก้นะครับ โอกาสของกิโยกิเล็กลำเลียงมาหน้าเน็ต half volley ลูกนี้
Edge ball, repeat the rally, please.
โดนขอบโต๊ะนะครับ เล่นใหม่นะครับ
Up 10-9. First set, men's singles final.
แต้มยังอยู่ที่10-9นะครับ กิโยกิเล็กนะครับ เสิร์ฟลูกนี้ออกนะครับ แก้ตัวในครั้งที่2นะครับ10-9อยู่นะครับ ดัชชาร์กอุ้ย half volley ยังได้นะครับสำหรับกิโยกิเล็กพุ่งตัวโมงโอ เป็นแต้มของฝั่งทางโปแลนด์นะครับตามตีเสมอได้สำเร็จเป็น10-10นะครับ กลับมาเท่ากันแล้วนะครับ
Who will
ทุ่มสุดๆจริงๆนะครับสำหรับกิโยกิเล็กจากโรมาเนียนะครับ แต่ว่าลูกมันหลุดกรอบไปนะครับ
Or Romania? It's 10-10.
แต้มเสมอกันอยู่ที่10-10นะครับ
A lot of sweat on the floor, these two athletes.
เป็นฝั่งทางด้านของโปแลนด์ได้เสิร์ฟบ้างนะครับ เอเรียนรัชชาร์กนะครับ มีทีเด็ดที่อาวุธเกมเสิร์ฟเหมือนกันนี่นะฮะ ทางด้านของกิโยกิเล็กอุ้ยเป็นแต้มของฝั่งทางโปแลนด์นะครับ ขึ้นนำเป็น11-10แต้มเดียวเกมนะครับขึ้นแท่นไปเรียบร้อยนะครับ
From taking the first set.
แมตช์พอยต์ครั้งแรกของฝั่งทางโปแลนด์นะครับ
Closer than anyone can expect it. 11-10.
11-10 นะครับ ปิด match point ได้ไหมนะครับ เสิร์ฟไปนะครับ กิโยกิเรก แก้หลุดกรอบเกมนะครับ เป็นฝั่งทางด้านของเอเรียนราชาร์กเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 12-10 แต้ม ชนะไปในเซตแรกนะครับ ไปลุ้นต่อในเซตที่ 2 นะครับ ว่าฝั่งทางด้านของโรมาเนียนี่จะตามตีเสมอได้ไหมนะครับ กลับมาแข่งขันต่อในเซตที่ 2 นะครับ เปลี่ยนแดนนะครับ ฝั่งทางด้านของ อาโปกิโยกิเรกจากโรมาเนียมาอยู่ฝั่งขวานะครับ ทางด้านของอาเรียนราชาร์กจากโปแลนด์ก็ไปอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ได้ออกเกมเสิร์ฟก่อนนะครับสำหรับทางด้านของโปแลนด์นะครับ 0-0 นะครับ เสิร์ฟลูกแรกเสิร์ฟ ace นะครับ ได้แต้มนะครับ ขึ้นนำเป็น 1-0 สำหรับโปแลนด์นะครับ เสิร์ฟดีจริงๆนะครับ 1-0 นะครับ เสิร์ฟลูกนี้หลุดกรอบนะครับ เสิร์ฟใหม่ในครั้งที่ 2 นะครับ วันนี้เราก็มาบรรยายเกมที่สนามบางกอกอารีนานะครับ ซึ่งไทยเราเนี่ยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันครั้งที่ 6 นะครับ ปี 2023 นะครับ นัดชิงชนะเลิศนะครับ ประเภท ชายเดี่ยวนะครับ โปแลนด์พบกับโรมาเนียนะครับ ตอนนี้สกอร์เสมอกันแล้วนะครับ 1-1 เกมเสิร์ฟของโปแลนด์นะครับ ลูกนี้ออกนะครับ
It's 1-1.
เสิร์ฟใหม่ในครั้งที่ 2 นะครับสำหรับโปแลนด์ เอเรียนรัชชักนะครับ เสิร์ฟเสีย 2 ครั้งนะครับ เป็นแต้มของฝั่งโรมาเนียได้นะครับ
From Adrian Ducek.
ขึ้นนำเป็น 2-1 นะครับ
Point for Romania, leading 2-1.
แต้ม 1-2 นะครับ โปแลนด์ได้เสิร์ฟเอเรียนรัชชัก เสิร์ฟลูกแรกเสียนะครับ แก้ตัวในครั้งที่ 2 นะครับ เสิร์ฟเสียครั้งที่ 2 ก็คือเสียแต้มไปเลยนะครับ แต้มยังอยู่ที่ 1-2 เอเรียนรัชชักเสิร์ฟมาอโปกิโยกิเรกไหลมาหาบอลเล่ลูกนี้เป็นแต้มนะครับ ขึ้นนำเป็น 3-1 สำหรับทางด้านโรมาเนียนะครับ
Change of service. Going to the action.
4 แต้มเปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ เป็นฝั่งทางโรมาเนียได้ออกลูกเสิร์ฟบ้างนะครับ กิโยเกเรกจากโรมาเนียนะครับ 3-1นะครับ เสิร์ฟไปนะครับอาเรียนรัชชากอู้หูฮาบอลเล่จ่อๆหน้าเนตนะครับ ได้แต้มไล่มี
Poland is running high, 3-2
มานะครับ เป็น 2-3นะครับ
in favor of Romania.
แต้ม3-2โรมาเนียได้เสิร์ฟนะครับ กิโยเกเรกเสิร์ฟไป เอเรียนดัชชักฮุบมา เกตโดนขอบนะครับ เอชบอลนะครับเล่นใหม่นะครับ เป็นฝั่งทางด้านของโรมาเนียได้เสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งนะครับ นับใหม่ในครั้งที่1นะครับ3-2นะครับ ลูกเสิร์ฟของ กิโยกิเรก ลูกเล็กออกนะครับ เสิร์ฟในครั้งที่2นะครับ เสิร์ฟข้ามไปนะครับ เอเรียนดัชชาร์กวอลเล่มาทางด้านของกิโยกิเรกลูกนี้ทำติดเน็ตออกนะครับ เป็นฝั่งทางด้านของโรมาเนียตามตีเสมออีกครั้งหนึ่งนะครับ3-3นะครับ
The second set
วันนี้ทาง ด้านของ
is getting exactly the same as the first one.
เอเดียนรัชชานี่ เขาก็มาด้วยความมั่นใจนะครับ
It's a 3-3. Romania serving.
เป็นฝั่งทางโรมาเนียได้เสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต้ม3-3นะครับ ลูกแรกออกนะครับ เสิร์ฟแก้ตัวในครั้งที่2 นะครับ
In the men's singles final.
เสิร์ฟไปลูกนี้ทางด้านของเอเรียนรัชชัก บอลเล่มาได้แต้มโมโหลงท้ายคอร์ดนะครับ พลิกขึ้นนำเป็น4-3สำหรับทางด้านของเอเรียนรัชชักจากโปแลนด์นะครับ
Into the air. It's now 4-3 in his favor.
3-4นะครับ เสิร์ฟไปเอเรียนรัชชักลูกนี้แก้โดนขอบนะครับ S4 นะครับ
Dusiak is asking for a video review. Is not happy with the decision of the referee.
ผู้ เล่นของโปแลนด์นี่ ขอดู
We go into
challenge นะครับ
video review.
ว่าโดนขอบจริงหรือเปล่านะครับ
The referee called edge ball. We'll see if that ball stands.
ทางด้านของผู้ตัดสินบอกว่า H ball นะครับเดี๋ยวให้ดูนะฮะ
If Dusiak is right, and it's a point for him and Poland.
นะภาพไม่ค่อยชัดนะครับอ่ะเดี๋ยวดูนะครับว่า
The big screen.
การตัดสินของผู้ตัดสินเป็นยังไงนะครับ
Be the judge. Again, original call from the ref
รอสักครู่หนึ่งนะครับ
Will it stand or will it be reversed?
การขอ challenge ของฝั่งโปแลนด์นี่จะเป็นผลไหมนะครับ ถ้าโดนขอบโต๊ะด้านบนนี้ก็คือต้องเล่นใหม่นะครับไม่นับแต้มนั้นนะครับ ถ้าไม่โดนขอบโต๊ะถ้าโดนบนนะครับเป็นแต้มของฝั่งทางโปแลนด์นะครับ เป็นการแข่งขัน เทคบอลชิงแชมป์โลกนัดชิงชนะเลิศประเภทชายเดี่ยวนะครับ โปแลนด์ปะทะโรมาเนียนะครับ เอาละฮะ เป็นผลนะครับทางด้านของโปแลนด์ได้แต้มนะครับ ขึ้นนำเป็น5-3นะครับ นำห่าง2แต้มแล้วนะครับ เป็นเกมเสิร์ฟของฝั่งทางโปแลนด์ด้วยนะครับ 5-3 นะครับเอเดียนรัชชาร์กนะครับ เสิร์ฟลูกแรกไม่ข้ามนะครับโดนเน็ตนะครับ เสิร์ฟครั้งที่2นะครับ เสิร์ฟหลุดกรอบนะครับ เอาโดนขอบหรือเปล่านะครับ โดนขอบนะครับให้เสิร์ฟใหม่นะครับ ครั้งแรกนะครับ เสียแต้มเลยนะครับ เป็นแต้มของฝั่งทางโรมาเนียไล่มานะครับ4-5 แต้มเดียวทันนะครับ ก็วัดที่ลูกเสิร์ฟแล้วนะครับ เสิร์ฟดีก็มีโอกาสที่จะเป็นแต้มสูงนะครับ ทั้งสองฝั่งนี้ถือว่าเสิร์ฟดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับ ทางด้านของอโปกิโยกิเรกนี่ก็เสิร์ฟดีนะครับ ส่วนทางด้านของเอเรียนดัชชาร์กนี่ก็ เสิร์ฟดีเหมือนกันนะครับเสิร์ฟคมด้วยกันทั้งคู่นะครับเอาละฮะเป็นฝั่งทางโปแลนด์ได้เสิร์ฟนะครับ นำอยู่5-4นะครับ เสิร์ฟนี่นะฮะลูกเสิร์ฟของ เอเรียนดัชชาร์กนะครับ ได้แต้มนะครับ ขึ้นนำเป็น6-4สำหรับโปแลนด์นะครับ
Polska's flag colors in the jersey of Adrian Duszak. Red and white, white and red. And Polska is leading 6-4.
แต้ม6-4นะครับโปแลนด์ได้เสิร์ฟมาดีเอาได้อีกหนึ่งแต้มโอ้โห เสิร์ฟได้แต้มหลายลูกเลยนะครับ ขึ้นนำเป็น7-4นะครับโรมาเนียนี่ขอเวลานอกทันทีนะครับ กลับมาแข่งขันต่อนะครับ เป็นเกมเสิร์ฟของฝั่งทางโปแลนด์นะครับ นำอยู่7-4นะครับ เอเดียนรัชชาร์กนะครับ ลูกเสิร์ฟลูกนี้จะทำแต้มได้ไหมนะครับ มาแล้วนะครับ กิโยกิเรกนะครับแก้ข้ามนะครับ เอเดียนรัชชาร์กโยดลูกนี้ได้แต้มนะครับ ขึ้นนำเป็น8-4สำหรับโปแลนด์นะครับ เป็นฝั่งทางด้านของโรมาเนียได้เสิร์ฟบ้างนะครับ อาโปกิโยกิเรกนะครับ อาวุธทีเด็ดที่เกมเสิร์ฟเหมือนกันนะครับ4-8นะครับ เอาละครับมาได้ผลเหมือนกันนะครับ ขยับมาเป็น5-8สำหรับทางด้านของโรมาเนียนะครับ3แต้มทันนะครับ ได้อีกหนึ่งแต้มโอ้โหนี่นะฮะเกมเสิร์ฟของโรมาเนียนะครับ ไล่มาเป็น6-8 2แต้มทันนะครับ เสิร์ฟวัดกันเลยนะครับ ได้2แต้มรวดนะครับสำหรับเกมเสิร์ฟของฝั่งทางโรมาเนีย อาโปกิโยกิเรกนะครับ เสิร์ฟไปลูกนี้หลุดกรอบนะครับ เสิร์ฟใหม่ในครั้งที่2นะครับ6-8นะครับ ข้ามไป เอเรียนดัชชาร์กบอลเล่มานะครับหลากเข้าไปหน้าเน็ตจ่อๆหาบอลเล่ลูกนี้ได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ ไล่ไปเป็น7-8แต้มเดียวทันแล้วนะครับ
The ball hit the edge.
อ้าว กรรมการบอกว่า
And the score still 8-6.
โดนขอบโต๊ะนะครับเล่นใหม่นะครับ แต้มยังไม่ขยับนะครับ อยู่ที่6-8นะครับ เสิร์ฟไปเอเรียนดัชชาร์กไหลมาต่ำอ้าวได้แต้มนะครับ ไล่มาเป็น7-8นะครับโดนขอบล่างคือเสียแต้มเลยนะครับ
Getting awfully close.
แต้มเดียวทันนะครับสำหรับโรมาเนียนะครับ
Who's gonna prevail in this men's single final?
โรมาเนียได้เสิร์ฟนะครับ7-8เสิร์ฟดีนะครับสำหรับทางด้านของกิโยเกเรกนะครับตามตีเสมอได้สำเร็จเป็น8 เท่านะครับ ทางด้านของโปแลนด์บอกว่าขอดู กล้องนะครับขอดู VR ก่อนนะครับเพราะว่าลูกนี้มันคล้ายๆจะโดนขอบโต๊ะนะครับ
The referee goes to the screen.
ดูว่าจะเป็นผลไหมนะครับสำหรับการ challenge ของโปแลนด์นะครับเพราะว่าขอ challenge ไปนี่เป็นผลแล้วนะครับครั้งแรกนะครับ
Successful challenges.
ถ้าโดนขอบโต๊ะนี่ก็คือว่าไม่ได้แต้มนะครับ เล่นใหม่นะครับ อดใจรอสักครู่นะครับ ลูกนี้
My opinion, but I think that
challenge ไม่เป็นผลนะครับ เป็นแต้มของฝั่งทางโรมาเนียตามตีเสมอเรียบร้อยนะครับ8-8นะครับ เปลี่ยนเป็นเกมเสิร์ฟของฝั่งทางโปแลนด์บ้างนะครับ8-8นะครับ เสิร์ฟดีนะครับสำหรับทางด้านของเอเรียนดัชชาร์กนะครับ พลิกขึ้นนำเป็น9-8นะครับ โอ้ต่างฝ่ายต่างเสิร์ฟดีนะครับ ปลายเกมแล้วนะครับโอกาสเป็นของฝั่งทางโปแลนด์นะครับเพราะว่าได้ออกลูกเสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟไปนี่หวังผลได้เลยนะครับ 9-8 เกมเสิร์ฟของเอเรียนรัชชาร์กนะครับ เสิร์ฟข้ามมานะครับ อุ้ยมีเป๋นะฮะทางด้านของกิโยกิเรก เปหลุดกรอบได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ
Is out, and let me put it this way, guys.
ขึ้นนำเป็น 10-8 สำหรับทางด้านของโปแลนด์นะครับ
Polska is 2 points away to claim the men's singles title. He will be a new champion, or Romania will come back.
แต้ม 10-8 นะครับเกมเสิร์ฟของโปแลนด์ เอเรียนรัชชาร์กฮุบมาทางด้านของ กิโยกิเล็กทุบได้นะพักอกไหลเข้ามา โอ้โหสุดยอดจริงๆนะทางด้านของ เอเรียนรัชชาร์กนะครับทำแต้มได้ขึ้นแท่นไปเรียบร้อยเม็ดเดียวเกมนะครับ 11-8 นะครับ ขอเวลานอกนะครับ กลับมาแข่งขันต่อนะครับทางด้านของโปแลนด์มีโอกาสปิด match point เป็นครั้งแรกนะครับ นำอยู่ 11-8 นะครับ แต้มเดียวเกมนะครับเป็นเกมเสิร์ฟของฝั่งทางโปแลนด์ด้วยนะครับเอเรียนเกโยเกเรโอ้ยลูกนี้ เสิร์ฟไปโดนเนตนะครับ วัดลูกเสิร์ฟแล้วนะครับ เอเรียนรัชชาร์กนะครับ 11-8 นะครับแต้มเดียวเกม เสิร์ฟเสียแต้มเลยนะครับโดนเนต2ครั้งนะครับ เป็นแต้มของฝั่งทาง โรมาเนียนะครับ ขยับมาเป็น 9-11 2 แต้มทันนะครับ ก็เป็นโอกาสฝั่งทางโรมาเนียได้เสิร์ฟด้วยนะครับมีโอกาสที่จะตามตีเสมอแล้วก็มีโอกาสที่จะพลิกแซงด้วยนะครับเพราะว่ามีทีเด็ดที่ลูกเสิร์ฟนะครับ อาโปกิโยกิเรกนะครับ ปลายเกมแล้วนะครับ ดูว่าทางด้านของโปแลนด์จะปิดแมตช์ได้ไหมนะครับ 91 เสิร์ฟไปลูกนี้โดนขอบนะครับ H ball นะครับโดนขอบก็ ยังไม่นับนะครับ เสิร์ฟครั้งแรกใหม่นะครับ ครั้งแรกโดนเนตนะครับ เสิร์ฟแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเสิร์ฟพลาดลูกนี้ก็คือเสียแต้มเป็นฝั่งโปแลนด์นี่คว้าแชมป์ไปเลยนะครับ 91 นะครับ โอ้โหเป็นโปแลนด์นะ คว้าแชมป์ไปครองนะครับเอาชนะไป2เซตรวดนะครับ เป็นแชมป์รายการนี้เลยนะครับทางด้านของ เอเรียนรัชชาร์กจากโปแลนด์เอาชนะเหนือ อาโปกิโยเกเรกจากโรมาเนียนะครับมือวางอันดับหนึ่งไปนะครับ ก็ยินดีกับผู้ชนะด้วยนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ทางช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์นะครับ แอดมินก็ขอบรรยายจบการบรรยายเกมเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีนะครับ